AMARIN หุ้นนอกสายตา รายได้งานอีเวนต์ฟื้นตัว บริษัท AMARIN พรินติ้ง แอนด์ พับลิชชิ่ง จำกัดมหาชน ดำเนิน สาม ธุรกิจหลักก็คือ หนึ่ง สายงานโรงพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ สอง สายงานมีเดีย สาม สายงานหนังสือเล่ม แผนการดำเนินงานของบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงความเป็น Omni Channel และ Omni Media นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า On ด้วยกันก็คือ หนึ่ง On Print ในส่วนของงานนิตยสาร หนังสือเล่มและโรงพิมพ์ สอง ออนไลน์ สร้างสรรค์และผลิตสื่อดิจิทัลทุกชนิด สาม On Ground สร้างสรรค์งานแฟร์และกิจกรรมคุณภาพ สี่ On Air AMARIN tv เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สถานีโทรทัศน์แห่งความคิดสร้างสรรค์ และ ห้า On Shop ครบถ้วนทั้งช่องทางจำหน่ายสินค้า หน้าร้านและออนไลน์ ผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บริษัทมีรายได้จากการขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้จากการขาย หกร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะคะ กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าสิบสี่จุดสองเจ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นบริษัทมี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้นนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหุ้น เติบโตถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มี อี พี เอส แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทต่อหุ้นนะคะ และในงวด เก้า เดือน บริษัทมีรายได้จากการขาย สามพันเจ็ดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ที่มีรายได้จากการขาย สองพันยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ กำไรสุทธิ สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้าหก ล้านบาท หรือคิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ที่มีกำไรสุทธิ สองร้อยสิบสี่จุดหกแปด ล้านบาทนะคะ กำไรต่อหุ้น อี พี เอส ในช่วง เก้า เดือนนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด บาทต่อหุ้น เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อหุ้น หรือคิดเป็นการเติบโต เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองสอง บาทต่อหุ้น ส่วนสาเหตุของรายได้และกำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เนื่องจากรายได้จากธุรกิจงานพิมพ์และจำหน่ายหนังสือที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ มาจากการขยายตัวของธุรกิจบรรจุภัณฑ์และการเติบโตของธุรกิจการจัดจำหน่ายหนังสือเล่มผ่านร้านหนังสือต่างๆ ทั้งร้านนายอิน ร้านค้าพันธมิตร และช่องทางออนไลน์ รวมถึงรายได้จากธุรกิจมีเดียและอีเวนต์ รวมการให้บริการโฆษณาผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อออนไลน์ และการจัดการงานแสดงสินค้าอีเวนต์ต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยสามารถดำเนินการจัดงานแสดงสินค้าได้ตามแผนงาน อย่างเช่น งานบ้านและสวนแฟร์ งาน AMARIN Baby Kids Fair และก็งานอื่นๆ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว รายได้จากการจัดงานแสดงสินค้าเติบโตมากถึง สี่ร้อยสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายได้จากธุรกิจสื่อทีวีดิจิทัล ยังคงสามารถรักษาระดับการเติบโตของรายได้ได้ด้วย และแผนการดำเนินงานของบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Omni Media และ Omni Channel ทั้งหมด ห้า On มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ On Print Printing and Packaging Business การขยายธุรกิจจากพิมพ์หนังสือมาสู่การพิมพ์ Packaging เนื่องจากการซบเซาของตลาดนิตยสารทำให้บริษัทมุ่งเน้นพัฒนาในด้านของ Print on Demand และ Packaging โดยบริษัทมีแผนขอใบรับรองต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหาร รายธุรกิจเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของรักโลก Green Packaging ย่อยสลายได้ สารเคลือบที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ เพื่อให้บริษัทเนี่ยสามารถรับงานได้ครอบคลุมครบวงจร โดยจะเพิ่มสัดส่วนงาน Packaging และ Print on Demand ให้มากขึ้น Publishing Business บริษัทมีแผนจะออกหนังสือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปก ครอบคลุมในทุกๆกลุ่มลูกค้า เนื่องจากตลาดหนังสือเล่มยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะมีการเปิดตัวสำนักพิมพ์ที่ออกหนังสือในรูปแบบดิจิทัลอย่างเดียวนะคะ เพื่อรองรับตลาดใหม่ที่จะเกิดขึ้น ในส่วนของ อีบุ๊ก มีการเติบโตอย่างมาก และมีแนวโน้มเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง และบริษัทยังให้ความสำคัญ ขยายกำลังการผลิตหนังสือ อีบุ๊ก Chapters และ Audio Book ด้วย Media Business ในส่วนของนิตยสารบริษัทเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงเนื้อหาของนิตยสารให้ทันสมัย และตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่ยังอ่านนิตยสารอยู่นะคะ โดยปัจจุบันบริษัทยังครองส่วนแบ่งทางการตลาดสูงสุด ถัดมาออนไลน์นะคะ เป็นธุรกิจที่จะเข้ามาเติบโตทดแทนนิตยสารดั้งเดิม เนื่องจากปัจจุบันพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไป ในส่วนของออนไลน์เนี่ยได้มีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน nine in Application ซึ่งจำหน่ายทั้งหนังสือเล่ม อีบุ๊ก และ Text to Speech นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยบริษัทก็ยังได้เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ที่มีชื่อว่า Prime Skill ซึ่งให้บริการเกี่ยวกับคอร์สเรียนออนไลน์ในรูปแบบวิดีโอนะคะ แล้วก็มีแอป Marich ซึ่งให้บริการเกี่ยวกับการอ่านแบบรายตอน Chapter ซึ่งมีส่วนแบ่งทางการตลาดที่เติบโตสูงมากๆ และบริษัทเนี่ยยังได้เข้าซื้อหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กดี หรือที่รู้จักกันดีในเว็บไซต์ เด็กดี ดอท คอม นะคะมูลค่า สองร้อยสี่ ล้านบาท หวังต่อยอดธุรกิจ เนื่องจากเด็กดีเนี่ยมีประสบการณ์ด้านความรู้ความเชี่ยวชาญในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา และธุรกิจคอนเทนต์นะคะ รวมถึงฐานลูกค้าที่ชัดเจน ซึ่งจะสามารถนำมาต่อยอดธุรกิจของกลุ่มบริษัทได้เป็นอย่างดี สำหรับธุรกิจหลักของเด็กดีเนี่ยก็มี สาม กลุ่มนะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา จัดอีเวนต์ จัดจำลองสนามสอบ ขายคอร์สติว ธุรกิจคอนเทนต์ผ่านเว็บไซต์และแอปต่างๆ รวมถึงธุรกิจโฆษณาด้วย ถัดมา On Ground นะคะ ก็เป็นงานแฟร์ Business เนาะ ในส่วนของงานแฟร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บริษัทมีแผนจัดงานต่างๆ รวมจำนวน สิบหก งานด้วยกัน เนื่องจากการผ่อนปรนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทยังมีการจัดงานให้กับบุคคลภายนอกด้วย เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายนะคะ แล้วก็มีการเปิดเมืองเนาะ สถานการณ์การจัดงานอีเวนต์ งานคอนเสิร์ต งานอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถจัดได้ตามปกติแล้ว ในส่วนนี้เนี่ยรายได้และกำไรเนี่ยก็กลับมาเติบโตนะคะ ถัดมา on air นะคะ AMARIN tv มีเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ในลำดับที่ ห้า ซึ่งเติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากรายการข่าวแล้วก็ยังมีรายการละครที่ได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน นอกจากนี้บริษัทยังได้รับความสนใจจากพาร์ทเนอร์ในการเช่าเวลาออกอากาศเพิ่มขึ้น ในส่วนของดิจิทัลบริษัทได้เปิดตัว สามสิบสี่ เอช ดี Application เปิดให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถทำกิจกรรม Interactive ร่วมกับช่องได้ และ Spotlight ซึ่งเป็นส่วนงานที่เน้นข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ การเงินและการลงทุน ผ่านการชมทางเพจ หรือสื่อออนไลน์ของบริษัท เพื่อขยายฐานผู้ชมให้ครอบคลุมทุกกลุ่มมากขึ้น และนับเป็นครั้งแรกที่ช่อง AMARIN tv ได้ส่งคอนเทนต์บันเทิงที่สดใหม่ออกอากาศบนแพลตฟอร์ม โอ ที ที Over the Top ในแอปพลิเคชัน Viu หรือเว็บไซต์ Viu นะคะ ในส่วนของประเทศไทย ฮ่องกง อินโดนีเซีย มาเลเซีย และพม่า โดยผู้ชมของ Viu เนี่ยจะได้รับชมซีรีส์เรื่องดังย้อนหลังฟรีทันที หลังจากออกอากาศทางช่องโทรทัศน์ บนแพลตฟอร์มของ Viu แบบ Exclusive ก่อนช่องอื่นๆถึง สามสิบ วัน และสุดท้าย On Shop บริษัท Amarin Book Center จำกัด หรือ A-Book เป็นผู้ดำเนินการร้านนายอินที่มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ ปัจจุบัน A-Book เนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีหนังสือที่ผ่านการจัดจำหน่ายโดยตรงประมาณ สองพัน ปก และมีผู้ติดตามในสังคมออนไลน์มากกว่า หนึ่ง ล้านคน นอกจากนี้บริษัทเนี่ยยังมีการขายสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆด้วย บริษัทยังคงมีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดภาระทางด้านต้นทุน โดยจะเน้นไปที่การออกงานแฟร์และร้านป๊อปอัพ และจะเน้นในการเติบโตทางด้านออนไลน์ผ่าน นายอิน ดอท คอม และช่องทางออนไลน์ต่างๆ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับหุ้นนอกสายตา AMARIN นะคะ ถ้าใครสนใจอยากลงทุนก็ไปทำการบ้านต่อ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยค่ะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้ง และถ้าใครกำลังเริ่มต้นลงทุนอยากเปิดพอร์ตหุ้น สามารถเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ฟรีกับโบรกเกอร์สบายโตะที่มีค่าคอมมิชชั่นถูกมากๆ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ rate ในการเทรดในแต่ละวัน ประหยัดค่าคอมมิชชั่นในการเทรดได้ครึ่งหนึ่งของโบรกเกอร์ทั่วไป ซึ่งเหมาะกับทั้งนักลงทุนมือใหม่และนักลงทุนมือเก่า ยิ่งต้องเสียภาษีขายหุ้นด้วยแล้ว ยิ่งต้องประหยัดค่าคอมมิชชั่นในการเทรดมากขึ้น สนใจเปิดพอร์ตสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย หรือจะเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ฟรีกับโบรกเกอร์ Finansia Cyrus อนุมัติภายใน แปด นาทีไม่ต้องใช้เอกสาร พร้อมมีแอปพลิเคชันเทรดสุดล้ำ Finansia Hero แถมยังมีสิทธิ์ลุ้นจองหุ้น ไอ พี โอ เมื่อเทรดหุ้นด้วยแอป Finansia Hero ทั้งบนมือถือและบนคอมพิวเตอร์ สนใจเปิดพอร์ตสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลหุ้นดีๆจากช่อง Duang Money แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ